สวัสดีเพื่อนๆชาวราศีสิงห์นะคะสำหรับคลิปนี้ก็จะมาชม เรื่องราวความรักของคุณนะคะซึ่งจะเป็นสถานการณ์ความรักล้วนๆนะคะในช่วงของวันนี้จนถึงสิ้นเดือนนั่นเองนะคะเราจะมาดูซิว่าจะมีสถานการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะคะเนาะ สถานการณ์นี้จะเป็นสถานการณ์โดยรวมนะคะเพราะฉะนั้นขอให้คุณชมเพื่อเป็นแนวทางแล้วก็เป็นไกด์ไลน์เท่านั้นนะคะ เดี๋ยวจะมีอีกหนึ่งสำรับที่จะเอาไว้ส่องความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะว่าคิดยังไงรู้สึกยังไงบ้างในช่วงระยะนี้นะคะ บางทีไพ่สาสามารถที่จะสลับพลังงานกันก็ได้นะคะ คืออาจจะพูดถึงเขาอาจจะเป็นพลังงานคุณก็ได้ประมาณนี้เนาะชาวสิงห์นะคะเกิดในช่วงวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม การแบ่งวันที่ก็จะใช้ตามศาสตร์ตะวันตกนะคะ รับชมได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีนั่นเองนะคะอ่ะเข้าสู่เรื่องกันเลยแล้วกันนะคะเพื่อเป็นการไม่เสียเวลานานไพ่สิบดาบเป็นไพ่หลักของชาวราศีสิงห์นะคะก็ น่าจะมีความรักที่ปะปนไปด้วยความเหนื่อยความทุกข์ นะคะความเจ็บ อาจจะ ถูกหลอกถูกแทงข้างหลังถูกทรยศถูกหลอกลวงหลอกให้ช้ำใจเสียใจนะคะระวังนะคะสำหรับชาวสิงห์ ตอนนี้ก็เดี๋ยวจะมีดาวศุกร์ที่เตรียมตัวจะเดินถอยหลังแล้วด้วยนะคะในเรื่องของความรักอาจจะซาซาเบาๆลงหรือว่าอาจจะไม่ค่อยได้พัฒนาความสัมพันธ์กันสักเท่าไหร่นักได้ได้แค่รักษาให้ทรงสภาพนี้เอาไว้ก่อนนะคะบางท่านก็อาจจะถึงขั้นทรุดทรุดลงไหมนะคะก็ไม่น่าที่จะทรุดลงมากนักแค่ว่าประคับประคองกันให้อยู่กัน สถานภาพแบบนี้ไปก่อนนะคะ ยังไม่ได้พัฒนาอะไรมากมายนะคะเพราะว่าตอนนี้ชาวราศีสิงห์คุณจะมีภาระในเรื่องถ้าที่เป็นครอบครัวเนาะก็ในเรื่องของการเงินในเรื่องของ หน้าที่ความรับผิดชอบเพราะว่า คุณมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตไหมมีการโยกย้ายไปก่อนหน้านี้ไหมนะคะ ที่ผ่านมาเนี่ย ซึ่งการโยกย้ายซึ่งอะไรที่มันเปลี่ยนแปลงเนี่ยที่คุณยังรับไม่ไหวยังตั้งตัวไม่ติดนะคะยังรับกับสภาพนี้ไม่ได้เขาเรียกว่าปรับตัวยังไม่ได้คุณอยู่ในช่วงของการปรับตัวกับสิ่ง ใหม่ๆที่จะเกิดขึ้นในชีวิตของคุณนะคะ หลายท่านนะคะก็จะพยายามที่จะ เคลียร์ตัวเองหมายความว่า ปรับตัวเองให้เข้ากับสถานการณ์นั้นๆที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นในชีวิตความรักแล้วก็การงานการเงินด้วยนะ เอ่อมีดาวเสาร์ที่ เล็งดาวศุกร์ อยู่ในราศีสิงห์ ความรักที่ต้องอดทนหน่อยนะคะไม่ได้พัฒนาเลยดาวเสาร์เนี่ยความนิ่งความเงียบสงบนิ่งเลยอะ ไม่ค่อยได้คุยกันด้วย เดี๋ยวจะขอส่องความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะว่าเป็นยังไงบ้าง แต่อย่างน้อยก็ยังมีไพ่เดอะซันขึ้นอยู่แม่หมอว่า ในอนาคตนะคะ ชีวิตของคุณเรื่องราวต่างๆ มันจะคลี่คลายไปในทิศทางที่ดี แต่มันอาจจะไม่ใช่เวลานี้ตอนนี้นะคะ เพราะว่าดาวหลายๆดวงเตรียมตัวที่จะเดินถอยหลัง เพราะฉะนั้น ก็จะต้องอยู่ในช่วงของการ กลับไปสะสางเรื่องเก่าๆ เคลียร์เรื่องเก่าๆไปก่อนนะคะ พอดาวเริ่มเดินหน้ากันแล้วก็อะไรๆก็คือจะมีการพัฒนาจะมีการเดินหน้าไปมากยิ่งขึ้นกว่าปัจจุบันนี้นั่นเอง ขอส่องความคิดความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณนะคะว่าคิดยังไงบ้างในช่วงระยะนี้เนาะ เป็นแนวทางให้ชาวราศีสิงห์ด้วยนะคะ เขารักหรือเปล่า อยากที่จะไปต่อกันอยู่หรือไม่ เหมือนกับว่า ความรักมันไม่เติมเต็มแล้วตอนนี้นะคะ มีแต่ความทุกข์อะ ไพ่เหรียญเต็มเลยสำหรับเขา เป็นคนที่ยังไงล่ะ คิดเรื่องเงินเป็นหลักไหม มีการนอกใจกันเกิดขึ้นด้วยนะคะ หรือว่าอาจจะมีคนคุยคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หรือเป็นการที่เขา อยากจะมีคนอื่นคุยอะ เพราะว่าในใจของเขามัน ตอนนี้ความรักไม่ได้เติมเต็ม เขาโหยหาความรัก เขาอยากจะมีคนคุย เราและเขาอาจจะมีเรื่องมีปัญหากัน แล้วก็เกิดการไม่เข้าใจกันไม่มองกันนะคะ หยุด หยุดนิ่ง เขาก็เลยพยายามที่จะหาทางออกโดยการที่จะหาคนอื่นเข้ามาคุยอะ อาจจะคุยเป็นเพื่อน อ่า ไม่ถึงขั้นเป็นแฟนก็เป็น ก็ ก็คนคุยอะ อาจจะมีตัวเลือกใหม่ ช้อยใหม่ที่ดีกว่า ชีวิตปัจจุบันนี้หรือเปล่า เขาต้องการที่จะให้อะไรอะไรมันดีขึ้นนะคะ กับเรา อืม กับเราเขาอยากที่จะไปต่อไหม พัฒนาได้ไหม เขาก็รักอยู่นะ เขาก็ ก็ยังรู้สึกยังรักอยู่ แล้วก็อยากคุยอยากพัฒนาความสัมพันธ์อยู่นะคะ แสดงว่า เอ่อ ชาวราศีสิงห์คุณมีปัญหาเรื่องส่วนตัวไหม แล้วก็ ทำให้เราเหมือนกับว่า อาจจะเป็นเรื่องอดีตก็ได้นะ ไม่เป็นปัญหาเรื่องส่วนตัว ก็เป็นปัญหาเรื่องอดีตที่เคยทำให้เราเจ็บช้ำน้ำใจ หรือว่ากำลังที่จะทำอยู่ก็ได้ คือสิ่งที่เขาทำกับเรามันเจ็บแสบมากเลยอะ มัน มันไม่โอเคมากเลยอะ เราก็เลยพยายามที่จะ ลดบทบาทของเขาลงนะคะ พยายามที่จะเย็นชา เฉยชา ไม่มองไม่สนใจ คือ ให้คนเนี้ยนะคะ ว่างเปล่าในชีวิตไปซะ พยายามที่จะเลิกรักอะ ประมาณนี้ เลิกสนใจเขา แต่ใน ในฝั่งของเขาเนี่ยนะคะ ก็ ยังอยากที่จะพยายามในความสัมพันธ์นี้ อยากที่จะให้คุณให้โอกาส แล้วก็ เคลียร์กันปรับความเข้าใจกันได้ไหมอะค่ะ ให้โอกาสเขาได้ไหมอะ ประมาณนี้ เป็นการขอโอกาสหรือเปล่า เหมือนเขาก็เสียใจอยู่นะ ที่เราทำแบบนี้กับเขา ไพ่สามารถสลับพลังงานกันก็ได้นะคะ อืม เขาก็ มีความรู้สึกให้กับคุณจริงๆนั่นแหละ แต่เขาก็ยังเป็นคนที่แบบเหมือนกับว่ายังชอบที่จะมีช้อยมีตัวเลือกอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ชอบที่จะคุยกับคนอื่นอยู่นะคะ เราก็รับไม่ได้ ประมาณนั้น ชอบหาคนที่ที่ดีกว่าเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ สำหรับเขาใคร ที่เหมือนกับว่ามีฐานะมั่นคง มี อะไรที่มันเด่นๆ ก็คือมันจะเป็นสิ่งที่เขาแบบ เร้าใจมาก <chuckles> เป็น เป็นช้อยที่แบบ อืม น่าสนใจนะ อะไรอย่างงี้เนาะ โลเลนิดนึง พอมีใครเข้ามาที่แบบ มีศักยภาพดีกว่าเรา มีความหน้าตาดีกว่าเรา มีอะไรที่เหนือกว่าเรา เขาก็จะชอบเป๋อะ หนักแน่นหน่อยนะ หรือว่าไพ่สลับกันก็มีด้วยนะคะ อืม ประมาณนี้ อย่างที่พูดมาเมื่อกี้แหละ มาขอฝั่งของเรานะคะ ถ้า ถ้าคุณยังไม่ยอมคุยกับเขา ถ้าคุณยังเป็นแบบ แบบ แบบนี้อยู่ ไม่ยอมหือ ไม่ยอมอือ ไม่ยอมคุยนะคะ ถามอะไรก็ไม่ค่อยตอบอะไรอย่างเงี้ย เขาจะง้อคุณสักพักหนึ่ง จะพยายามสักพักหนึ่ง แล้วเขาก็คือจะไป เหมือนกับว่าจะหาตัวเลือกใหม่ จะไปสนใจกับคนที่ คนใหม่อะค่ะ ที่เป็นคนใหม่ ก็คือยอมปล่อยคุณไปอะ อันดับแรกก็คือยื้อไปก่อน เผื่อว่าคุณจะใจอ่อนให้ พอยื้อไปสักพักหนึ่งก็ถ้าคุณ ไม่เอาแล้ว ถ้าเขารู้สึกว่า เฮ้ย ฉันง้อแล้วนะ ฉันอะไรแล้วนะ อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้า ถ้าเรายังไม่ยอมเขาก็ไปอะค่ะ เขาก็ยอมปล่อยคุณไป แล้วยังไงต่อคะ มีชาวราศีเมษนะคะ ราศีเมถุน ราศีกุม กรกฎ จะไหวกันไหมน้อเนี่ย สุดท้ายท้ายสุดนะคะ ถ้าไม่ไหวจริงๆ ถ้างอแล้วไม่เอาจริงๆ ก็ ก็ต้องบอกลากันนะคะ ไพ่ The Death เกิดขึ้น อยู่ในช่วงของการที่จะ เขาก็มีอีโก้ของเขาในระดับหนึ่ง ง้ออยู่จะไม่ได้ง้อมากอะไรขนาดนั้นที่จะต้องตามตื้ออะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะคะ อือฮึ ในช่วงของดาวศุกร์เดินถอยหลังเนี่ยน่าจะมีการเลิกลาเกิดขึ้นนะชาวราศีสิงห์ เอ่อ ศุกร์ถอยหลังนะคะ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคม เอ้ย ไม่ใช่ ขอโทษที วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ถึงวันที่ สี่ กันยายนนะคะ ในช่วงระยะนี้ เหมือนกับว่าจะมี หลายๆคู่ที่ จะมีอิทธิพลในการที่จะเลิกลาบอกลากันนะคะ เพราะมันไปไม่ได้แล้ว มันเจอทางตันแล้วจริงๆ นะคะ หมดหนทางเยียวยา หมดหนทางที่จะไปต่อด้วยกันแล้ว นั่นเอง ทางเดียวก็คือต้องแยกย้ายเท่านั้นนะคะ อืม ออกแนว <laughs> ดูเศร้าเนาะ ชาวราศีสิงห์นะคะ ก็ถือซะว่านะคะ เขาไม่ใช่เนื้อคู่เรา อะไรที่ไม่ใช่ก็ต้องเคลียร์ออกไป รอให้ดาวศุกร์เดินหน้านะคะ ดาวศุกร์เดินหน้า เดี๋ยวอะไรก็จะ คลี่คลายอะไร คือความรู้สึกของเรามันก็คือจะเบาขึ้นในเรื่องของความรัก อาจจะทำใจรับสภาพสิ่งที่มันเกิดขึ้นในชีวิตได้มากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะว่า ไพ่ ต่างๆก็ ขึ้นมานะคะ ในช่วงแรกคุณอาจจะแย่หน่อย แต่ในช่วงปลาย ในช่วงของปลายๆ อ่า ช่วงดาวศุกร์เดินหน้านี่แหละนะคะ สิงหากันยาราวๆนี้นะคะ คุณ ตุลาอย่างเงี้ยนะคะ คุณก็จะมีพลังงาน มี energy ที่มันดีขึ้น นะคะ ทำใจได้แล้ว แล้วก็ก้าวไปสู่ความเป็นผู้ใหญ่ คุณจะเป็นผู้ใหญ่ที่มีความเติบโตทางด้านความคิดมากยิ่งขึ้นนะคะ คือฉันอาจจะไปโฟกัสที่เรื่องหน้าที่การงาน เรื่องตัวเอง เพิ่ม skill เพิ่มศักยภาพให้กับตัวเองให้ ดูเป็นคนที่น่านับถือ น่าเชื่อถือ ดูแบบ ดูมีความมั่นคงทางด้านอารมณ์อะค่ะ เราจะไม่แบบทำตัวเป็นเด็กอีกแล้วนะคะ เราจะต้องเติบโตได้แล้ว จะดูขรึมมากยิ่งขึ้น อ่า ต่อให้หน่อยสิ แล้วก็น่าจะมีการเปิดโอกาสให้คนใหม่ๆเข้ามาการเริ่มต้นชีวิตใหม่นะคะ โอกาสใหม่คนใหม่ชีวิตใหม่อาจจะเป็นเด็กที่เข้ามาก็ได้ด้วยนะคะ ก็แล้วแต่คุณนะคะว่าจะเปิดใจหรือเปล่าถ้าคุณไม่ไหวนะคะ ไพ่ เอ่อ เจ็ดดาบก็ยังขึ้นอยู่มันเหมือนกับว่าคุณยังมีความระแวงมีความ รู้สึกว่ายังไม่พร้อมที่จะเริ่มต้นใหม่กับใครนะคะ อือฮึ ประมาณนั้น ถึงมีคู่มา อ๋อ ถึงมีเข้ามาคุณก็ไม่สนใจอะ อ่ะ ชาวราศีสิงห์นะคะ เรื่องราวความรักของคุณก็ประมาณนี้นะคะ ถ้าไม่ไหว ถ้ามันเหนื่อย ถ้ามันแบบ เป็นภาระหนักมาก นะคะ คุณเหนื่อยคุณท้อมาก คุณก็ต้องปล่อย energy นี้ออกไปจากชีวิตของเรา ไพ่ก็แนะนำแบบนั้น แล้วก็พลังงานของคุณก็เป็นไปในทิศทางนั้นนะคะ ถือซะว่าเราไม่ใช่เนื้อคู่กันยื้อไปก็เท่านั้น ปลดปล่อยตัวเอง ปลดปล่อยความเป็นอิสระให้ซึ่งกันและกัน แล้วก็ไปสู่สิ่งใหม่กับตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการเริ่มต้นใหม่กับตัวเองกับงานใหม่ๆ หรือว่าอะไรใหม่ๆในชีวิตก็แล้วแต่แหละ ซึ่งแม่หมอยังมองว่ามันจะดีกับคุณนะคะ อาจจะสบายใจกว่าก็ได้เนาะ ขอบคุณมากๆนะคะสำหรับการติดตามรับชมนะคะ อย่าลืมกด subscribe กดไลค์ กดติดตามนะคะ หรือว่าถ้าชอบก็เม้นเข้ามาแนะนำติชมได้นะคะ หรือว่าสนใจที่จะเปิดดวงชะตาโดยตรงแม่หมอรับดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ ได้ฝาก ไอ ดี ไลน์ ของแม่หมอไว้ที่ใต้คลิปนั่นเองนะคะเนาะ ไปแล้วสวัสดีค่ะ